ฮะ นี่ครับ ได้แต้มแรกครับ ได้แต้มเดียวครับวันนี้ ตอนรอบแรกครับ ดูเซียนไทยครับ นี่ครับ ฝีมือด้วงครับ ฝีมือด้วง โอ้โห ไอ้ลึงครับ ไอ้ลึง น่าจะแปะโลเหมือนกันครับ แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง โอ้ ใส่สามแผ่น เดี๋ยว สามสี่แผ่น นั่นเนาะ เหลือกี่แผ่นนะ สี่แผ่นเนาะ หนาวๆ ครับผม ก่อนออกไปใจ ออกไปเก็บกับ หมอกหนักขนาดนี้ สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้วันที่ 2 ครับ ทีมงานเฮาบ่หยุดครับ ล่าหนูเหมือนเดิมครับ หลังจากกินหยุดปีใหม่ไปแล้ว กินปีใหม่ไว้จากนี้ละ วันนี้วันที่ 2 เปิดหัวศักราชเลยครับ นำโดยเซียนบุญ เซียนไทย วันนี้มาสามคนครับผม มารอดูจะมีแต้มก่อน แต่ว่าขนกับฟันมาเต็มหลังรถละ ไปครับ ล็อกรถเต็มเลย เดี๋ยวลงไซก่อนนะครับ เดี๋ยวปากันครับ ปึ๊ด มาครับท่านผู้ชม กางเต็นท์เรียบร้อยครับ วันนี้ถือว่ามาพักผ่อน เพราะกินปีใหม่นักซะเหลือเกิน บรรยากาศค่ำครับผม เซียนบุญจะนอนบนห้างครับ ต้มกระดูกหมูสดร้อนๆ จะได้ส่วง วันนี้เรามาพักผ่อน มาลองเจิมอะไร รอเซียนบอลครับ เซียนบอลหน่อยวันผูกฮือนะครับ จะได้มาด้วยกัน หอบเฟียงกันกะ เออ เดี๋ยวไปหอบเฟียงสักหน่อยนะครับผม มาครับผม ได้เวลากินข้าวกันแล้ว เมนูเก่าเมนูเดิมของเราก็คือ ต้มซุป เนาะ กับปลากระป๋อง เดี๋ยวเซียนไทยก็จะตีกัน นี่เซียนบุญนั่งโจ้อยู่ครับ เอาก่อนนะมา
คาราเบลเลย
เดี๋ยวว่าจะไปร่อนกลับมาใส่เพมอยู่
ร่อนนะก้า อันเป็นให้มันใจลุกนะ
นี่ ไปครับ จะตีกันครับ กินข้าวกันนะ เติมพลัง
ตังครับ
เออ หมดต่อ
อยู่บน
ลุ่มบุญก็ได้ ก็ได้ เออ ไป บอกเปิ้นเหีย มาใส่หนูสามคน
ครับ กินข้าวกินน้ำด้วยกัน มาใส่หนูสามคน ขอได้กันกู้คู่กู้คน
นะ มาครับ
มาเต็มมากินด้วยกันครับ
นะครับ เริ่มกินข้าวกันแล้วครับ ขออนุญาตกินข้าวกันครับผม มา
อ้าว ไปหาไปหา
มา
ต่างๆ หมด ไปมากัน
นะครับ ยอดเลย จิ้มน้ำซุปเหรอ อ๋อ
ถังสีวะเนี่ย
เทน้ำกว้างเลย เมนูเด็ด เมนูเก่า
นี่ครับ
มาครับ
อ้าว ยอก
ยอกจิ้มวะ
เหมาะ
เหมาะอย่างเดียว
นี่เข้าเดียว
สุดยอดครับ มาครับ อยากกินข้าวนะครับผม
จะได้เวลาเราออกเดินทางกันแล้วครับ
ไปแล้วครับ ได้เวลาออกเดินทางแล้ววะ เซียนไทยก็ไปใจรอบแรกครับ เดี๋ยว
พร้อมครับ ใส่ด้วยกันครับ
ใส่ตัวกันจะได้
หิมกันครับ
กัน คนละกันแท้ครับ มาครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวปะกันครับ ตอนได้ตั๋วนะครับ เดี๋ยวเซาะเตียวกัน เตียว
รอเซียนบุญก่อนครับนี่
บ่รอครับ ไปไผไปมันครับ เซียนบุญคนละตางครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาปกคลุมครับ เต็นท์บ้านเตี้ยครับ ไปครับ ได้อุปกรณ์แล้ว ไป เดี๋ยวไปเจอกันครับผม ครับ ท่านผู้ชมดูหลังนี้ครับ นี่นอนเหียมาครับผม นี่ครับ แต้มแรกของเราครับผม กับฟันครับผม สวยงาม สวยงาม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ หนึ่งมาแล้วครับ หนึ่งมาแล้ว มาครับผม ของผมใจหมดแล้วนะครับ ได้ปะ ดูของเซียนไทย นี่โซนเซียนไทยใจครับ มันยังบ่ออกครับ แถวนี้ ฮะ นี่ครับ ได้แต้มแรกครับ ได้แต้มเดียวครับวันนี้ ตอนรอบแรกครับ ดูเซียนไทยครับ โอ้ ไอ้ลึ่งเหมือนกันครับ ไอ้ลึ่งเหมือนกัน โอเค มาตรฐาน คนนาๆ เลยครับ ดูเซียนไทยได้กี่แต้ม ไปใจอยู่ครับ เซียนไทยไปใจอยู่ พูดครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเซียนไทยใส่แถวนี้ นี่ก็หลังหนึ่งเนาะ เซียนไทยใส่เนี่ย ปักผมพอ มอรอ โอ้โห ตาย ตาย ขี้เปื้อน เซียนไทยใส่จะได้ ต่างหล่นครับ เซียนไทย ใส่ขี้ดินครับ สูตรเซียนไทยง่ายๆ ครับ ขี้ดินน้ำหอมครับผม ก็ได้อยู่ครับ แกได้ตลอดอยู่นะครับ เอานี่เซาะหอยแม่หากครับ ไปครับ ติดตามเซียนไทยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปติดตามเซียนไทยครับผม เนาะ คนใส่ยังผมมั่นใจเด้ออยู่นี่ เออ เนอะ ตาอย่างสีน้ำหอมครับ ครับ โอ้ แมว มีแมวด้วยวะ แมว ไปครับ จะหมดเรื่องจะหมดแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆ เซียนไทยใกล้หมดแล้ว เซียนไทยได้ตัวใหญ่ก็ อุ้ย หอย เก็บหอยกันครับ เก็บหอยไว้ใส่งวดหน้าครับผม
ปลาลิมเนี่ย ปลาลิมตึงหอยเนี่ย
เอาก็หอยครับ โอ้ย มีแต่ปลาครับท่านผู้ชม นี่ตัวสวย ไป
จะน้อยเนาะ ที่เหมาอะ
เฮ้ย ไหนครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ย เนี่ย
ไหนครับ
ดู ไอ้คำสอบ เนี่ย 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 ตาบดีกันนะ
เออ บ่เห็นเนาะ ไปครับ เก็บหอยตัวครับผม
ไปน้อยอย่างนี้ เนี่ย เนี่ย
น้อย
ไปน้อยอย่างที่พอนี่เนาะ เนาะ บอลเอามีแล้วนะเนี่ย
น้อยครับ มา
เออ
เก็บหอยไปด้วยครับผม
ถุงบ่มานี่
ก็กองมาอยู่ เดี๋ยวไปถึงก็เปิดอัพไป ไป ไหนครับ
เกลือมันด้วยกัน
โอ้ มันตึงปะเลอะ หมดแล้วครับ ครับเซียนไทย
ว่าเกลือ พอมีโฟมขาวนี่
เนาะ เซียนไทยไปยาใจกลับนะครับ ครึ่งเลอะ อะหยัง <laughs> ฉีดน้ำหอมกันนี่นะ <laughs> เพื่อนฉีดแต่ตายน้ำหอมอ่ะ จู้กันไปเลยครับเซียนไทย เกินนี่ ฉีดน้ำหอมกันนี่ น่าจะออกดึกครับ เพราะเขาทุ่มเกือบ 2 ทุ่มเขาไปใจกันแล้ว ครับ หมดแล้วครับ เดี๋ยวปะกันที่ห้างครับ หาดึงมาพอ ของเซียนไทยดึงมาพอ สรุปผลตอนนี้เลย ป่าบุญเดียวกัน ไงครับ นี่รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน
เนี่ย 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 มาเอานี่
ไง
สอง
นะครับ ขออนุญาตเก็บหอยกันครับ ได้ครับ ว่าบ่ได้ลกแล้วครับวันนี้ บ่ไปใส่บุญล่ะ พอแล้วครับเซียนบุญ พักผ่อนแล้วครับผม รอเซียนไทยครับผม เออ ติดแล้วครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห มาหาหนึ่งเตี้ย ขอนอนต่อสักหน่อยกันครับ โอ้ ใส่สามแผ่น เสียสามสี่แผ่น นั่นเนาะ เหลือกี่แผ่นนะ สี่แผ่นเนาะ หนาวๆ ครับผม ก่อนออกไปใจ ออกไปเก็บกับ หมอกนักขนาดนี้ บอกอะ บอกอะ บ่ต้องใส่แล้ว
ว่ามันน้อยเดียวเอง
เอาต้มน้ำไปทาละ เซียนบุญเนี่ย
แผ่นกี่บาทนี่
แบบเจ้าแผ่น 5 บาท ไปครับ เดี๋ยวไปเก็บกับกันครับ มาครับ หลังที่สองที่สามเองครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ ไอ้ลึงครับ ไอ้ลึง หนักตึกๆ เลยครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้โห ทางล่างออกก่อน โอ้โห ดูครับ มีโลครับรุ่นนี้ครับ อยากเก็บก่อนนะครับกับฟันครับผม ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับ ตัวแรกของเจ้าครับ นี่ครับฝีมือดวงครับ ฝีมือดวง โอ้โหไอ้ลึงครับไอ้ลึงน่าจะแปะโลเหมือนกันครับ แต้มที่สองครับแต้มที่สอง โอ้โหบานพระอาทิตย์เลยครับผมหมอกตกแก่ไป มาแล้วครับ สรุปผลเซียนไทยมือเจ้า นี่สวยงามอยู่ เจ้าคืนได้ตัว
มันบ่ออกครับ
มันบอกออกนี่ครับของผม ไอ้ลึงครับ ไอ้ลึงสามครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
ความเสียดายย่อมเกิดขึ้นครับ
แล้วรอดูเซียนบุญครับผม ยังมาแต่ครับผม
เซียนบุญโลหะครับ
ขัดเนาะ
ตัวลอยแค่นี้
ลอยครับผม เก็บขัวครับกำลังขัวปั่นปูดกันได้คนละ3-4ตัวอยู่ครับ กับพานอยู่ ถือว่ามาพักผ่อนปีใหม่ ดอกหมอกยังมาลงแต่
กี่โมงเลยนี่
7-8 โมงอยู่ก้า เดี๋ยวนั่งพิงไฟสักคำครับ จะเริ่มปิกกันละ